น้องมาดา แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้วน้องมาดา สวัสดียังไงน้องมาดา มาสวัสดีแฟนคลับเนี่ยเร็ว
สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบตาต้นสวัสดีทุกๆคนแบบตา
เอา คือแอบมาเล่นน้ำผู้เดียว เอาสีแม่เต็มหน้าเลยขาวอกโลกอยู่
ไหน
สีเต็มหน้าน้องมาดาเลยนะ
ไหน
คือผู้ถูสบู่ สบายแท้คืออาบน้ำ เอา น้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยั
เอาจุดให้ดี
ง
Happy birthday
เอา Happy birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา Happy birth จังได มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง
ตีด ตีด